สวัสดีครับผมวันนี้มา unbox แกะกล่องเช็คแผงนะฮะ กับซีรีส์ Evangelion นะครับ ซีรีส์ Evangelion mini 4 Wheel เนี่ยมีทั้งหมด 3 กล่องด้วยกันนะฮะ ก็ ตอนนี้แยกเปิดดูทีละกล่องนะครับ ส่วนใครที่ยังพลาดกับ กล่องที่เหลือก็ดูลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ โอเค โปรเจกต์ Evangelion นะครับ รหัสจะเริ่มที่รหัสตัวนี้นะจะเป็น 92207 นะฮะ โทนก็จะเป็น Evangelion 01 นะ มาในรูปแบบของ Avante Mark III นะฮะ อาชูเล่อย่างที่เรารู้กันนะฮะ โอเค ข้างในมีอะไรบ้างมาเปิดดูกันนะครับ สิ่งที่เราจะเจอนะครับก็จะมี ชุดเฟือง MS ซึ่งโลก็เป็นโลธรรมดาไม่ใช่โลสีนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกลางสีขาว เอ้ยล้อโตพูดผิดล้อโต 5 ก้านสีขาวนะฮะด้านเท่า ยางจะเป็นยางนิ่มธรรมดาเนี่ยแหละยางโดนัทนะครับ แล้วก็ center เป็นแบบสวิตช์หมุนนะ แล้วก็ หัวท้ายกับ part เป็นโครง MS นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น body ของ Evangelion สีม่วงนะฮะ สวยงามทีเดียวสดใส นะฮะ นี่ก็สติกเกอร์นะฮะ สวยนะ สวยอยู่ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับ ก็การติดสติกเกอร์ก็ไม่ยากนะฮะ ถ้าติดตามแต่ก็ออกจะไปรกๆด้านหน้าหน่อย ใครยังไม่เคยประกอบโครง MS ก็มี playlist ของอยู่ใน playlist นะ mini4wd Basic นะฮะ การประกอบโครง MS สามารถเข้าไปดูได้ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามกันนะครับ สนับสนุนกันโดยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิป หรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะ การสมัครสมาชิกของเราก็จะมีคลิป service ก็จะเป็นการคลิปประกอบ แต่งรถ ของแอดมินที่สำหรับของผมเนี่ยแหละที่สำหรับเอาไปแข่งนะ ไว้ไปแข่งโดยเฉพาะก็จะมีอยู่ หรือว่าแนวการแต่งที่แบบละเอียดละเอียดนะฮะ ก็เข้าไปดูได้ อัพไม่บ่อยแต่ก็อัพบ้างนะฮะ โอเค ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับจำหน่ายอะไหล่และรถทามิยาเลือกชมเลือกช็อปได้นะฮะ มีลิงก์ทั้งเพจและ Shopee ใครทักไปทางเพจของไวรัส mini4 wheel แล้วบอกมาจากช่อง White Cat จะได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านถึง 15% ด้วยกันนะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ